มาน่าได้แล้วได้แล้ว <laughs>
นี่ตัวแรกครับ
ที่ตัวแล้วเอาปลด
บัว บัวปวดดิ
มา อีปลดยากแท้
มันสิกัดข่อย
เดี๋ยวไอ้ปลด นั่นนั่นแม่งบ่งก็กินมันก็กินเอามันมา เออ กินเบิดนั่นล่ะยังเสียบง่ายกว่าถือกระเดียน อยู่ในบ่อนะครับ กำลังขุดอยู่นี่ครับ นี่เป็นไส้เดือนหน่อยนะครับที่เขาสิไปล่อเอา นี่ครับขุดได้หลายแล้วล่ะมามาพี่น้อง สิมาตกเอาปลาดุกไปเฮ็ดกับข้าวกินตอนแลง มามาเบิ่งผลงานกันครับผม
ไปได้กันถอดออก
ครับตอนนี้กำลังเสียบเหยื่อครับ
เป็นเสียง
ใส่เดือนเป็นเหยื่อให้ปลาดุกกินนะครับ กำลังเสียบเหยื่อครับ เอามาเบิ่งกัน
ก็ดี
มันสิกินบ่ เพราะว่าเอาหลายเที่ยมันตื่นมันตกใจแล้ว
ใส่ไม่กินนี่
ตีงน้ำเอามือตบน้ำก่อน มันฟังทางพุ่นแล้วมันมามือร้อนมาพี่
กินแล้วข้าวเดียว
เสียบไหม นั่นบอลมา เอาเครื่องเดียว ต้องใกล้ๆนี่ละ ยกขึ้นมานี่ โอ้ยหลุดซ้ำ <laughs> ปลาหลุดออกจากเบ็ดละบัน ปลาดุกตัวใหญ่เลยเอาเอาแมงบงนั่นเอาแมงอันนั่น เออนั่นละเสียบ โอ้ยไปก่อแห้งก็ขาดแล้วเนาะ เบ็ดเสียงไว้ทางในตัว หลุด เอา บ่กล้าจับเอาแล้ว
ท่านเวทได้หลายไปถึง
ไปฝนก่อนฝนได้ต้นเสามันคมก่อน เบ็ดเก่า
บ่มี
อ่ะเสียบไว้นี่ละ เสียบเหยื่อใหม่ก่อน เสียบเหยื่อใหม่ก่อน เอากิน ไหน เสียบปักลงดินไว้ที่เก่า เอาได้แล้วสองตัว โอ้ยลงต่ำตัวเนาะมันสูงโพด ถอดไหม เออ เอาใส่ไม้ม้วนนั่นใส่ไว้บนสุหลัง
เท่ก็เสียบ่เถอะ
ปลาดุกมันก็ตื่น
กบก็เอาไปนี่ไปป่นได้เห็ด
มันตื่นตอนตัวไปตักมันเหมือนกับซิดควายซิดเอาสิมันไข่อยู่มันตื่น ไปตักเอาตื่นเลย
นอนไปตากันนอนตรวจตรวจมา
กอซ้ำนั้นก็หลุดตัวปลาดุกจังได๋สิไปกินแนวนั้น แล้วละ
นอนเจียวบ่ได้
<laughs> ยามที่เอาบ่ได้เด้มันตื่นแล้ว
กบกับโผล่ขึ้นมา
นี่นี่ตัวนึงลอกใส่กบมันบ่โดดโซกปับโลด เบิดแล้วไปกอเดียวเนาะ
มีกบสิ
เอากอสองสามรอบเลยตัว
กบไม่จักตัวกบไม่สองตัว
กบที่หาตัวอยู่หกตัวอยู่นี่เขาอยู่นี่
ได้กูโมกูโม
เอานี่สิเสียบให้ เขาบ่ได้เสียบแบบนั้นเขาเสียบแบบนี้
โอ้ที่
ฮะ
กบมันโดดใส่ขั้นเบ็ด
<laughs> อ่านี่ เอาลงเลยบาดนี่
มันก็นั่งดินเลย
มันตื่นเหลือมือไปตักเอามัน เอายกขึ้นมานี่
อยู่ที่ไหนมันแหบหมดอ่ะ ก็นั่งดึง
ทิศทิศละทิศ
ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเออได้แล้วได้แล้วนี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่ถังนี่
ใส่ถังบ่เอา
ใส่ถังใส่ถัง วันนี้สิปลดให้
อืมคือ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 
<laughs>
มันแหบอยู่นะ ไม่แดดแสด เบ็ดบ่คม
เบ็ดจะไหม ใส่เบ็ดเอาปลาดุก มันก็ได้สามตัว
เดี๋ยวปนมานอดดิ
นี่ได้สามตัวแล้ว น่าได้แล้วได้แล้ว <laughs>
ที่ตัวแรกครับ
สี่ตัวแล้วเอาปลด
บัว บัวปวดดิ
มา ไอ้ปลดยากเลย
มันสิกัดข่อย
เดี๋ยวไอ้ปลด
บาย ไปแล้ว
ไปคิดเอาไหม
ถ้าถือแบบตัวนี้
ได้อีกอาทิตย์
อือได้อีกแล้วป่ะ
มันจะได้ขับขวด
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
เบ็ดบ่คมมาตอนนี้กินไปได้กระขาดออกว่านั่นรุดว่านั่น
อืมตัวก็พอแล้ว
อืม
ไปแล้วไปไปก็ไปเขียวน้ำ
อืม มูละสามตัวก็พอแล้วแต่เหีย
ปลาปลาดุกแม่ใคร
<laughs> ยิ้มขี้กระเดียน
อย่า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 
ไป
คนใส่เห็ดทางนั้นก็เห็ดทางนี้ก็เห็ด
โอ้ โอ้ ไปหกตัว
อืม
ตัวใหญ่เลย ไปไปแบ่งกันบ้านี่ เจ้าซิดเอาไหมเจ้า <laughs>
เอามันไม่อยู่ในเงี้ย
แม่นางเราไปแล้วพุ่น ได้หกตัวไปเลย